หุยหุยมันก็เป็นตะลุดแท้
ปาดตรงงามที่พี่น้อง อือหือ
เฮ้ยมันเป็นตะลุดแท้เฮ้ยมันมันอยู่นอกเด้นั่น เอาดีๆเด้อเงียง
เบิ่งพี่น้องเอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูโซนครับผมสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชม ครับพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหน้าครับผม มาหน้ากับว่าหยังดอกก็มาซองเบิง ครับมาซองเบิง เอาเบิ่งพี่น้อง อ่าเขา ครับก็ บ่ทันได้มีน้ำดอกแต่ว่าเบิ่งอันผลงานที่ฉีดยาไว้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ โอเคอยู่ ผลงานที่ฉีดได้ไว้ แต่ว่าบ่ลงไปเบิ่งข้างล่างหรอกครับพี่น้อง เบิ่งแค่นี้พอ อ่า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาอันนี้บ่เป็นหยังดอกครับก็สิก็สิมาหน้าก็มาซื้อปุ๋ยพี่น้องมาซื้อปุ๋ยไปหว่าน อ่า ไปหว่านอันทงบ้านครับไปหว่านทงบ้านพอดีมันพ่อหว่านปุ๋ยแล้วน้ำก็มีอยู่ แต่ว่า แต่ว่า เอาแหมานำพี่น้อง มาหน้าครับไปสวนนี่ต้องเอาแหมานำพี่น้องมักหว่านแหไปครับเฮาไปรุ่นน้ำกันจักสองเทียสองบาทพี่น้องว่ามันสิมานบ่ ครับพี่น้องนี่ละไม้เฮา เบิ่งทางลงอันเขาเจ้าเป็นตกปลาครับไปซีดเบ็ดเปลี่ยนเอิดเติด คันสิห้ามก็สิบ่ทันห้ามดอกพี่น้องเพราะว่าก็ปล่อยให้หาอยู่หากินอยู่ ว่าแต่อย่าไปลุกล้ำเอ่อของ <laughs> เจ้าของหน้า จะปากแห้งพี่น้องจะปากแห้งปลาสิตื่น อู้ มันหมานนะปูเอ้ย น้ำขึ้นพี่น้องน้ำขึ้น แต่ว่าป่าคือว่าต่ำนะ <laughs> มีป่าบ่ โอ้ยว่าสิมีป่าตัวใหญ่ๆต่ำตึกตึกตึกตักเนี่ย ได้บ่ เหียก็ขาดอยู่ได้ผืนนี้ก็ได้ ของอันนี้อีกสบุ
ของหมองเก่าหั่นล่ะ หากไม้
อืม
จังว่าเฮาดึงขึ้นมา อื้อเห็นหางปลายัง อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองตัวเด้เฮ้ย ปลากระเยงโค
ปาด
สองตัว
มันเถอะพี่น้องตัวบักใหญ่เลย
ตัวใหญ่อีหลี เห็นแต่หางแม่ที่แรกไหม
บักหอยก็ได้ อู้ปัก
มันอยู่กันเป็นคู่หุยหุยหุยมันก็เป็นตะลุดแท้
อืม ปาดตัวงามเถอะพี่น้อง อือหือ
เฮ้ยมันเป็นตะลุดแท้เฮ้ยมันมันอยู่นอกเด้นั่น
อืม
เอาดีๆเด้อเงียง
เบิ่งพี่น้องเอา สองตัวครับผมเป็นคู่เลย
อืมอยู่คู่กัน
ยางงามเลยครับผม
โอ้หมานแล้วมื้อนี้หมานแล้ว
ปลากระแยงโคนี่ผู้ใด พี่น้องท่านใดบ่เคยเห็นครับปลากระแยงโคมันงามจริงเลยพี่น้องรู้แล้วรู้แล้ว
นั่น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 เด้อ <laughs> บ่เอานำเด้เงียง
<laughs> นี่ครับกระแยงโค งามงามครับงามงาม ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นไม้สองครับผมต่อจากไม้นั่นน่ะใกล้กัน ใกล้กันปานนี้บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่พี่น้อง <laughs> สิมานบ่ ขันคนมานกับสิมานเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ วานลงผีๆเลยครับ
เคียงบ่ล่ะนั่นปลายไม้
เอาออกจากหน่อยนี่ เดี๋ยวเป็นถอดจากเขียนมาท่าน
เฮ้ย
ลืมข้าว เปล่าลูกไปเอาตี
เร็ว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  เร็ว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 มันสิบ่ทัน สาย
สุเทียคือบ่มีแนวของว่าที่คือมีแนวของ
ผูกผูกผูกไว้ พี่น้อง ปลากระชัง ซุ่มที่มันตายท้องไข่เนาะจ้ะเขาเจ้า เขาเจ้าตักถิ่มออกจาก กระชังบาดที่นี่มันลอยไปนำน้ำ ซุ่มปลาน้อยปลาหยังลอยกินเต็มอยู่เนาะจ้ะ เป็นจั่งใด
ของ
<laughs> ของว่าซั่น
โอ้ ผู้ใดมาฟังหลักตะเกาคือบ่ถือ
จังหวะ
เนี่ย
โอ้สุเทียมันบ่มีแม่เนาะ
อืม
มันต้องมีคนมาฝัง
ซุ่มใดล่ะฮะ
จักแล้ว
คือกล้าใจเย็นแต่มุดน้ำมาฟังหลัก
<laughs> สุเทียเฮาตึกมันก็บ่นั่นแหม
โอ้ยยังบ่ปูป่ามีแต่ไม้ <laughs> จะว่ามาแต่ไส
<laughs> คือตึกอยู่บ่เซา มาใหม่เรื่อยๆว่านั่นติ
อือ พุ่นน่ะ
โอ้ มีแต่ไม้ปลากระแยงอีกแล้ว
สองตัว
<laughs>
นี่หอดด่างเก่า
เออ
โอ้ มันก็ออกแล้วป่าเนาะ
เอาขึ้นมาพี่รถ <laughs> เอาขึ้นมา
โอ้
ปลากระแยงสองตัวว่าซั่น
มันก็ออกแล้วเนาะป่าเนาะ
พุ่นน่ะพี่น้องจะว่าลากสายหยังมาแหน่พุ่น จักมาแต่ไส ตึกอยู่บ่เซา ของอยู่บ่เซา เอ้าปลากระแยง ตัวใหญ่เติบอยู่นั่นแต่ว่าผมบ่ซ้ำซุ่มบังหัน
สามตัว
เอาติ
เออ
เอามันคือมีแต่ปลากระแยง สมพ่อแม่นเวลาน้ำขึ้นเฮาไปซีดเบ็ดมันมีแต่ปลากระแยงเนาะ
อืม
ปลากระแยงประหลาด
ได้สามตัว โอ้ได้แล้วคาบเลยนี่สามเป็นห้าตัว
ห่วยแกงซะเนาะไม่สมแล้วคาบตัวนี้
อืม
นี่ก็ได้ สรุปผลงานจ้ะได้ห้าตัวเนาะจ้ะ แกงหน่อไม้ส้มได้กินแล้วคาบพอดีนะจ้ะ ก็ เฮามาเบิ่งไร่เบิ่งนาเฮาก็บ่ได้เสีย เวลาถิ่มเปล่าๆนะจ้ะเฮาก็เอาแหมาตึกนำพอได้ แรงได้ง่ายนี่แหละจ้ะวิถีชีวิตของ ลูกชาวไร่ชาวนาจ้ะ จ้ะฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าหวัดดีจ้า